ไม่ยังระบาดเหนียว ห้างอีแล้วเนี่ย
น้ำย่อยซาซา
ใส่ โอ้โหน้ำยังคือแดงๆสั่น
น้ำยา
บ่แม่นดอกช่วงนี้ชี้แนะ ฝากไปยังบอสนุ บอสนก กำนันแพรเอาน้ำเฮลูบอยผสมน้ำเปล่าเติมแทนเบนซิน
น้ำยาความร้อน
หู้แล้วบานี่ ข้าสะพอละเมียมันห่างดู แฟนคลับฝากอันน้ำมาให้
ดีป่ะ
แม่น
ขอบคุณหลายๆบ่
แฟน
บอกคนมาสอมรถไฟนะ
ฮะ เพิ่นเจออยู่ในซีเว่นก็เลยว่าเอ้าโอ้จำหน้าได้ตัวนี้อันอันอันสาวจงอางฝากหน้าไปให้เขานั่นแพ้แน่ว่าซั่นว่าเออ
บ่บอกเพิ่น
ติดตามอยู่ได้ว่าซั่นว่าบัดนี้เลยได้ถามมา
ขอบคุณ
อันแล้วก็นั่นแพ้มาบ่สมรถบัสอยู่ข่อยวางสิ หัวขึ้นเอ้า ห้างยี่ดีเดี๋ยวเอาห้างละพุ่นซ่อมอยู่ไปไปซ่อมซอยแล้วแต่ว่าซั่นว่าเอ้าข่อยว่ามึงเจ้าเล่นตลกอยู่ซื่อๆมันห้างยี่ดีติอยู่นี่ ก็ห้างแล้วเนาะออกบ้านงานไม่ได้ซ่อมสองเที่ยรอบแรกยกปั๊มพี่ที่
เออ
รอบนี้ยกปั๊มปตทรอบหน้ามันต้องปั๊มเชลหรอวะข้านเถียงหรอวะเจอกันเลยค่ะ เอ้า
ไอ้โยมันห่างอยู่หม่องนี้แนวซื้อกิน
เออแมนอยู่ดีอยู่เป็นยังบุญอยู่เนาะ ผมจะคว่ำอยู่เพิ่นมากันไรแล้วก็คุ้นอยู่มานี่ก็เลย เพิ่นว่าเอ้าเฮ็ดได้สิไปงานท่านว่าซั่นมื้อนี้บ่มีงานว่าซั่นว่า เออคันมือว่างเป็นจังห้างเอา
อยากมันเป็นจังบุญนี่ นอกกันไปคันห้างมันมีงานจังเนาะ
บ่เป็นหยังบุญดอกกลุ่มนัดกับผู้ชายไว้อยู่ปลายทางพุ่นแหม
เฮ็ดจังไหนกันนะ
เหรอ
เฮ็ดจังไหน
เอาก็จะสิฮอดเขานัดเบิ่ง มื้อเช้าเดี๋ยวเขาโทรบอกเขาแม่นบ่ตอนเตยล้านบ่เขามาเลยเด้อห้าโมงเจอกันห้าโมงเช้าเด้อนี่ ห้าโมงเช้าหรือเที่ยงจะมาเลยกะไปกินข้าวเที่ยงเลยจะมาหาข่อยเลยฮอด
หาพวกไหนเนี่ย
เดี๋ยวนี้หา โอ้ยเหี้ย ออกจากสุวรรณภูมิไปนี่
ออกจากหวังอาลัมมานี่สี่ร้อยเท่านี้ล่ะ
สี่โล เมียงป่านนี้ผัวบ่หนาแหล่อยู่บ่
วดเอาวดเอา
โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย เอาสู่เขาเด้อทั้งคนทั้งรถ เลือดเลือดตนทั้งโซเฟอร์พี่น้องทั้งขับรถแล้วก็ทั้งซ่อมรถอีกโอ้ยเนาะ ฮอตรงนี้ เดี๋ยวต้องฝากถึงอันหัวหน้าบอสนูบ่นี่ บ่แม่นฝากถึงบอสนูว่าต้องมีแผนกซ่อมบำรุงบ่
ตรงนี้
แผนกนี้ต้องมีบ่
แต่ว่ามันกับว่าห่างจากเทียมันหนองก็มาห่างเลี้ยงๆช่วงสงกรานต์เนี่ย เจ้าขี่มาแต่เปิดฤดูกาลมันห่างเทียบ่
บ่บ่ห่าง
นั่นแหละมันมาช่วงสงกรานต์เนี่ย
มันเริ่มห่างแต่แต่เหี่ยวใส่รถ
เออนั่นแหละ อีนั่นเยี่ยวใส่รถเริ่มเป็นแล้ว
เออ เหี่ยวใส่รถก็ขนของหลายๆดิ โอ้ยพี่น้องเอ้ย แดดคักเออเราเราก็ยังง้อแงมื้อนี้บ่มีงานแล้วเลยง้อแงหมู่บ้านก็ไปตลอดปลอดภัยอยู่
แต่ว่าอาการเริ่มร่อแร่เตอร์บ้านแล้วล่ะ
มื้อ เตี้ย
ดีดีเมื่อวานนี้ก็
เอาน้ำมีหยังมาแต่ไสมาหลายแท้คือน้ำออกบ่อแท้
น้ำบ่อน้ำเหรอ
พุ่นไหลไปฮอดพุ่น เป็นสีแดงๆโอ้ยบอสหนูเอ้ย แม่นแล้วล่ะหนูว่าน่ะจะได้กับแม่นฮีโร่บอยผสมน้ำมาคัก
น้ำยาอันนั่นน้ำยาความร้อน
เออ โกงค่าน้ำมันแล้วบ่แล้วอีกไปเอาเฮโรบอยผสมน้ำแดงมาเติมให้เพิ่น
เคยจะ
มาเด้อพี่น้องผู้ใดก็ได้ ซ่อมรถซอยกัน